สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะคะ อ่ะคลิปนี้เป็น pick a card pick a card ค่ะโลก pick a card ทีนี้ ไม่รู้หรอกว่าจะตั้งชื่อหัวข้ออะไรเลือกไปเลยนะครับแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอย่างนี้ก็แล้วกันชื่อเนาะแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอ่ะเลือกไปกองหนึ่งหรือกองสองหนูเลือกเลยตั้งจิตเลยอยากเลือกกองหนึ่งหรือกองสองเลือกแล้วต้องมั่นคงนะห้ามเปลี่ยนกองนะเลือกกองไหนกองนั้นนะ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  แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกก็แล้วกันเลือกเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะครูเต้ย52โอเคไปกองที่หนึ่งไปเลยลูกเดี๋ยวแม่จะไปสวดมนต์ยังไม่ได้สวดมนต์เลย ทะลึ่งมาทำซะก่อน <laughs> ทำเล่นสักหน่อยค่อยไปสวดมนต์กันเนาะมาดูกัน แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกไพ่อยากจะบอกว่ายังไงอ่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆนับถือนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยนับถือเนาะเปิดโชคเปิดดวงชะตาให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวกองที่หนึ่งมาดูซิแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกไพ่อยากจะบอกว่ายังไงดึงมาหนึ่งใบเลยค่ะ ว้าวบางคนเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับ เป็นอะไรอะหนู เก้าดาบมาเลยใบแรก กองที่หนึ่งเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับดูซิเรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้างชาวกองหนึ่งชาวกองหนึ่งขา ชาวกองที่หนึ่งนะชาวกองที่หนึ่งนะ หกเหรียญ บางคนเนี้ยอยากจะไปขอโอกาส เครียดเรื่องอะไรเหรออยากได้โอกาสอยากขอโอกาสอยากมีโอกาสอีกครั้งอย่างนี้เหรอชาวกองที่หนึ่งมีโอกาสเรื่องอะไรลูกเดี๋ยวมาดูก่อนมาดูก่อน LINE ID ครูเต้ย52นะเช็คดวงส่วนตัวทีนี้เนี่ยกลางวัน10คนตอนค่ำ10คนเนาะเห็นใจแม่หน่อยเหนื่อยมากเลยนะกว่าจะทำงานบ้านอีกสวดมนต์อีกนู่นนี่นั่นอีกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิน10คนเดี๋ยวเต้ยจะตัดไปวันพรุ่งนี้นะสมมุติว่าคิวที่11 12มาเนี่ยตัดไปพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้รอบสายหรือรอบบ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะแล้วกลางคืนอีก10คนกลางวัน10คนนะ อ่ะเรามาดูกันชาวกองที่หนึ่งขา แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะว่าอะไรยังไงว่ามา อ๋อเนี่ยบางคนเนี่ยที่เครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลเนี่ยอยากได้รับการให้อภัยอยากให้เขาให้โอกาสอยากได้รับการให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งคุณจะได้นะคุณจะได้โอกาสนั้นนะไพ่สามถ้วยมาคือการเฉลิมฉลองนะถ้าใครเป็นแบบนี้นะถ้าใครเป็นอย่างนี้ถ้าใครมีอาการแบบที่เต้ยอ่านไพ่ไปอ่ะนะถ้าเกิดว่าคุณกำลังเป็นแบบที่เต้ยบอกอ่ะนั่นแหละคุณกำลังจะได้โอกาสนั้นนะคะ ลองดูกันเนาะลองดูกันว่ายังไงอีกอ่ะ กองที่หนึ่งกองหนึ่งชาวกองหนึ่งขาว่ามา แล้วแต่ไพ่จะบอก Empress แล้วดีด้วยถ้าคุณได้โอกาสครั้งนี้อ่ะไม่ว่าจะเป็นโอกาสทั้งเรื่องการเงินโอกาสทั้งเรื่องการงานโอกาสทั้งเรื่องอะไรก็ช่างที่คุณอยากมีโอกาสอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณจะได้มีการเคลียร์การให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันนะเรื่องอะไรที่คุณเครียดอยู่ในสมองเนี่ยต่อไปนี้เนี่ย คุณจะได้รับชัยฉลองเฉลิมฉลองชนะสำเร็จดังใจปรารถนา แล้วก็มีความสุขอะ Empress อะคือไพ่ความสุขความสมบูรณ์แบบนี้นะแบบนี้เลยนะถ้าคุณได้โอกาสเนี่ยหรือบางคนเนี่ยจะต้องให้โอกาสตัวเองต้องให้โอกาสตัวเองเพื่อไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองยังไงคะเหมือนว่าณตอนนี้เราไปจมอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วสิ่งที่เราจมอยู่เนี่ยมันทำให้เราเครียดทำให้เรามีแต่ปัญหาทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขเลยเป็นก้าวดาบเนี่ยเราจะต้องให้โอกาสตัวเองเพื่อที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอย่างนี้นะ เราต้องปลดปล่อย นะหรือบางคนอยากขอโอกาสอะไรจากใครอย่างเนี้ยจะมีนะจะมีการกลับมาจะมีการเคลียร์กันให้โอกาสกันนู่นนี่นั่นกันอย่างนี้นะจนเราได้รับเขาเรียกว่ารับข่าวดีรับความยินดีแล้วก็เราชีวิตเราก็จะมีความสุขไง The Empress คือความสุขความสมบูรณ์นะคะอ่ะ ใบต่อไปคืออะไรคะ Justice นี่ไงอ่ะ Justice คือความยุติธรรมเนี่ย ถ้าบางคนรู้สึกเครียดเหมือนชีวิตไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่ณตอนนี้เหมือนชีวิตเหมือนโลก เหมือนฟ้าแกล้งสวรรค์สาปอะไรประมาณนี้เนี่ยกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะชีวิตกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะชาวกองที่หนึ่งอะเอาไว้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเผื่อเปิดต่อไปอีกหน่อยนะ Justice เนี่ย จะได้รับความยุติธรรมนะ ไม่ว่าความยุติธรรมเรื่องอะไรก็ช่างจะเกิดขึ้นกับตัวคุณชาวกองที่หนึ่งนะแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกเขาอยากจะบอกแบบเนี้ยนะคะก็อ่านไปตามแล้วแต่ไพ่เลย ราชินีถือเหรียญเนี่ยเรื่องที่คุณยังคิดอยู่ ยังหวงแหนอยู่เรื่องที่คุณยังกอดเอาไว้อยู่เรื่องที่คุณยังหวงแหนเรื่องนั้นอยู่จนทำให้คุณนอนไม่หลับเนี่ยบางคนแล้วดูเป็นเรื่องเงินได้บางคนแล้วดูเป็นเรื่องคนอย่างนี้นะส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของคนอ่ะเดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันแล้วแต่ไพ่อยากจะบอก เขาบอกว่า บางคนกำลังวางแผนนะไพ่สองไม้เท้ากำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างบางคนกำลังวางแผนที่จะขอโอกาสบางคนกำลังวางแผนที่จะเคลียร์บางคนกำลังวางแผนที่จะ ปรับความเข้าใจบางคนกำลังวางแผนที่จะเพื่อขอโอกาสใหม่นะอะไรอย่างเนี้ยแล้วถามว่าวางแผนแล้วลงมือทำเนี่ยสำเร็จไหมคะสำเร็จค่ะเป็น3ถ้วยได้รับการเฉลิมฉลองมีความสำเร็จแต่ทางนี้ทางนั้นนะอันนี้เป็นส่วนตัวเลยถ้าวางแผนแล้วจะต้องลงมือทำนะไม่ใช่เราวางแผนเลยแล้วฉันอยากจะทำนู่นฉันอยากจะทำนี่คิดเอาไว้วางแผนเอาไว้แต่ไม่ลงมือสักทีคุณก็จะไม่ได้สิ่งนั้นมานะคะนะคะนะคะทุกอย่างมันต้องมีการอะไรลงมือและกระทำ ไม่ใช่คิดเอาไว้ฝันเอาไว้เพ้อเอาไว้วางแผนเอาไว้แล้วไม่ทำสักทีเหมือนเราจะสร้างห้องน้ำอย่างเงี้ยฉันมีแผนไว้ฉันจะสร้างห้องน้ำฉันก็คิดอยู่นี่แหละคิดตั้งแต่ปี64มา65จนจะ66อีกแกฉันก็คิดจะสร้างห้องน้ำสุดท้ายก็ยังไม่ได้สร้างเพราะเราไม่ได้อะไรลูกไม่ได้ลงมือทำถ้าเราวางแผนอะไรเราต้องลงมือกระทำเพราะการกระทำเท่านั้นจึงนำมาซึ่งความสำเร็จ นะคะประมาณนี้นะคะลูกนะ อย่าไปวางแผนเอาไว้เฉยๆบางทีลกใจลกสมองเปล่าๆเนาะลงมือ take action ไปเลยให้มันเป็นกริยาที่เราทำออกมาแล้วมันก็จะได้ผลที่เรากระทำนั้นนะคะโอเคนะ มาดูใบต่อไปกันเลย แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกชาวกองที่หนึ่งไว้อย่างไรอีกคะนี่ไง เขาบอกแล้วไง7เหรียญเนี่ย7เหรียญคือการลงมือการกระทำแล้วผลผลิตจะออกมาทำให้เราเป็นอะไรชื่นอกชื่นใจอย่าไปวางแผนอย่างเดียว7เหรียญคือการลงมือการลงแรงการลงทุนการ take action การกระทำกิริยาต่างๆที่ทำลงไป ในทางที่ดีนะไม่ใช่ว่าในทางที่ไม่ดีนะคะ ต้องทำในทางที่ดีนะลูกนะ โอเคเนาะ ดูง่ายๆนะดูง่ายๆอย่าไปดูยากนะเรายิ่งทำอะไรยากชีวิตเราก็จะยิ่งยากเชื่อแม่สิเราทำอะไรแบบง่ายๆชีวิตเราก็จะง่ายแล้วก็ไปได้แบบอ๋อคล่องมากเลยประมาณเนี้ยอ่ะ มาดูใบต่อไปกันอันนี้นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ครูเต้ย52มาลูกนะลูกนะ มาดูใบต่อไปกันแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกชาวกองที่หนึ่งอีกว่าอย่างไรคะ ทีนี้เป็นอะไรอ่ะ The High Priestess เทพีพระจันทร์เขาบอกว่าบางคนเนี่ย คิดดีๆก่อนที่จะทำอะไร นะคะให้มีสติมีสมองนะคะ คิดดีๆมันมีแถบขาวกับแถบดำเห็นไหมคะแถบนี้เนี่ยตัว B เป็นสีดำตัว J เป็นสีขาวเราคิดแถบดำก็คือลบถูกไหมอ่ะคิดทำเรื่องลบๆผิดๆเราก็ดึงพลังงานลบๆเข้ามามันก็ไม่โอนะชีวิตแต่แล้วถ้าเราคิดแถบ J เป็นแถบสีขาวคิดเรื่องดีๆเรื่องบวกๆทำสิ่งดีๆชีวิตมันก็โอขึ้นแค่นี้แหละถ้าถามว่าคิดดีพูดดีทำดีพลังงานบวกเข้ามาเป็นอะไรครับเป็น The Empress Empress คืออะไรแม่เคยสอนแล้ว ความสมบูรณ์นะคะความอุดมสมบูรณ์ความ abundant ความสมบูรณ์สมบูรณ์คืออะไรคะมีความสุขความเจริญหยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดประมาณนี้เลยทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองไม่ติดขัดสนราบรื่นประมาณนี้นะคะ มาดูใบต่อไปกันค่ะ ชาวกองหนึ่งชาวกองหนึ่งจะได้ไม่ต้องเครียดนะปฏิบัติตามหน้าไพ่ที่เขาแนะนำมานะลูกนะ จะได้นอนหลับๆสักทีเนาะเนาะ ชาวกองหนึ่งว่ายังไงคะ แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกมีอะไรอีก นี่ไง หนึ่งถ้วยถ้าทำแล้วจะเป็นยังไงคะโอเคสิชีวิตหนึ่งถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ชีวิตใหม่เห็นไหมเราต้องมีการปรับนะคะทีนี้ กลับย้อนมาดูไพ่อันนี้หน่อยเทพีพระจันทร์ก็เหมือนที่แม่บอกไงเลือกให้ถูกเลือกให้ดีถ้าหนูเลือกแถบดำชีวิตหนูไม่มีหนึ่งถ้วยแน่ชีวิตใหม่หนูไม่เกิดแน่ถ้าหนูเลือกแถบขาวคือแถบบวกแถบดีแถบสว่างแถบสะอาดชีวิตใหม่หนูเกิดแน่นะคะอยู่ที่หนูเลือกทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเลือกแน่นอนเราเลือกเส้นทางดำเราก็ดำตลอดไปค่ะแล้วมันไม่เจริญหรอกลูกแค่นี้แหละพูดแค่นี้นะเทพีพระจันทร์นะคะ ทีนี้หนึ่งถ้วยถ้าหนูเลือกถูกโอกาสใหม่มาแน่นอนถ้วยที่เต็มไปด้วยน้ำมีนกมีน้ำมีดอกบัวมีความอุดมสมบูรณ์มีมือยื่นมามีการได้รับโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ตั้งต้นใหม่ชีวิตใหม่ที่โอเคแล้วขึ้นทุกคู่กับอะไรคะ จัสติกคือความยุติธรรมนะอย่าความยุติธรรมเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาพบกองที่หนึ่งเนี่ยชีวิตจะได้ชีวิตที่ใหม่และสมบูรณ์แบบขึ้นมีความยุติธรรมในชีวิตขึ้นไม่ต้องมาเครียดเป็นก้าวดาบแบบนี้แล้วนะคุณลูกขาโอเคนะ คะโอเคนะคนที่มาพบชาวกองหนึ่งนี่จะได้พบตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์11ค่ะพิมพ์11เลยชาวกองหนึ่งรับพลังงานหน้าไพ่ดีๆเลยหน้าไพ่ดีเลยมีใบแรกใบเดียวที่เป็น9ดาบนอกนั้นดีหมดทุกใบโอเคนะคะ มาดูใบต่อไปเดี๋ยวเปิดให้อีก5ใบเนาะเดี๋ยวแม่จะเปิดกอง2แล้วไปสวดมนต์นี่ไง1ถ้วยมา1เหรียญก็มา เมื่อเอาอย่างนี้เมื่อคุณปรับตัวปรับใจปรับตัวปรับใจขอโอกาสใหม่ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรมานะชาวกองหนึ่งเพราะว่าไพ่6เหรียญเป็นไพ่ขอโอกาสและการให้โอกาสการให้อภัยซึ่งกันและกัน6เหรียญเห็นไหมเห็นดังรูปเลยเขาถือตาชั่งมามือนี้ก็คือโปรยให้ทานให้เงินให้กับคนที่ผิดพลาดด้อยโอกาสหรือว่าคนที่อะไรก็ช่างเมื่อคุณได้รับโอกาสนั้นมาแล้วชีวิตคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะเหมือนว่ามีความสุขเลยนะไม่รู้นะคุณอยากมีความสุขคุณก็ตามนามคำแนะนำของไพ่นะถ้าคุณไม่อยากมีความสุขก็อยู่ไปเลยค่ะ แบบนี้นะชีวิตคือไพ่เนี่ยไม่ได้ช่วยตัดสินใจอะไรหรอกแค่แนะนำเป็นแนวทางแต่ทางนี้ทางนั้นอยู่ที่หนูๆกันอยู่ที่คุณกันว่าคุณจะไปปรับแนวทางของไพ่ที่เขาแนะนำมาเอาไปปรับใช้ในชีวิตให้มันโอเคขึ้นหรือให้มันอยู่กับที่ตรงนั้นอย่างนั้นแหละหรือว่าให้มันแย่ลงเท่านั้นเองนะคะแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยโอกาสใหม่นะหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญเนี่ยโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น เขาบอกว่าคนที่อยากขอโอกาสนะหกเหรียญมาราชินีเหรียญมาสองไม้คือการวางแผนมาคนที่วางแผนอยากจะขอโอกาสอยากจะอะไรให้ลงมือให้ take action ได้เลยนะคะลูกนะ take action ได้เลยนะคะการ take action คือการลงมือกระทำได้เลยนะคะแล้วหนูจะได้โอกาสนั้นมาทันทีโอเคนะโอเคนะฟังง่ายๆเลยนะหนูต้องลงมือนะวางแผนไม่อย่าไปวางแผนอย่างเดียวหนูต้อง take action และลงมือกระทำแล้วหนูจะได้โอกาสนั้นหนูจะได้โอกาสนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะมาดูไพ่ใบต่อไปลูกชาวกองที่หนึ่งแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกอะไรว่ามาถ้าใครมีปัญหาประมาณนี้อยากดูละเอียดละเอียดหน่อยก็แอดไลน์ส่วนตัวครูมานะครูเต้ย52ทีนี้เป็นอะไรลูกเป็นสี่ถ้วยสี่ถ้วยบอกว่าอะไรเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะขอโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งบางคนผิดไปแล้วพลาดไปแล้วนู่นนี่นั่นไปแล้วเพราะว่าหกเหรียญสองไม้แล้วก็มาสี่ถ้วยมันก็ทำให้เรารู้สึกคิดอยู่นั่นแหละเอาออกจากหัวไม่ได้ยังคิดอยู่อยากจะได้โอกาสนั้นอีกสักครั้งหนึ่งอยากจะมีโอกาสอีกไหมอยากจะมีโอกาสตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ถามว่ามีไหมมีแต่หนูต้องลงมือทำ หนูต้องลงมือทำแล้วก็ปรับตัวจะติ๊กการปรับตัวนะคะนี่ด้วย The High Priestess ปรับตัวเลือกสิ่งแถบขาวทำใหม่ปรับใหม่อย่างนี้อย่าไป50อย่าไป50 50 50นี่ไม่ได้เลยไม่โอต้องเลือกไปเลยให้มันเทร้อยไปเลยอย่าไป50 50นะคะไพ่นี้เป็นไพ่50 50นะแล้วแต่จะเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยแนะนำเลยเทร้อยค่ะไม่ต้อง50เราต้องเต็มร้อยสิทำอะไรอ่ะถูกไหมอ่ะมาดูไพ่ใบต่อไปว่ายังไงคะชาวกองที่หนึ่งแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกหนีกลิ้งมาบังครูเต้ย52ฉันทำไมล่ะคะ อีกใบหนึ่งว่ายังไงแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนี่ไงหนึ่งไม้ สิ่งที่เราทำแล้วจะประสบความสำเร็จแต่เราต้องเดินนะต้องเดินไปข้างหน้านะอย่าหยุดอยู่กับที่เขาบอกอย่างนั้นอย่าหยุดอยู่กับที่หรืออย่าจมปักอยู่กับอะไรที่มันต้องเฝ้าต้องรอต้องคอยอย่างเนี้ยต้องมีการมุ่งหน้าเพื่ออะไรเพื่อสู่เป้าหมาย มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะ เก้าถ้วย ทีนี้เนี่ยไพ่เก้าถ้วยขึ้นคู่กับไพ่อะไร The High Priestess ช่วงนี้เราจะได้อะไรคะเราจะดูดีมีเสน่ห์มีความสุขมีความอิ่มหนำสำราญจะดูดีดูมีเสน่ห์น่าค้นพบน่าค้นหาจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะบอกได้เลยนะจะมีคนเข้ามาในชีวิตประมาณนี้ประมาณนี้เลย อ่ะใบสุดท้ายและว่ามาใบสุดท้ายว่ามานั้นแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกว่ายังไงอีกใบสุดท้ายขา โอ้ยหกไม้เลยเหรอดีเลยนะหกไม้ได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จชีวิตใหม่เกิดขึ้นแน่นอนเราต้องปรับตัวความยุติธรรมจะเกิดขึ้นทำตามที่ไพ่แนะนำแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จส่งผลไปในทางที่ดีชีวิตจะมีความสุขแล้วก็สำเร็จด้วยความสุขและความสำเร็จชัยชนะนะหกไม้คือไพ่ชัยชนะนะไพ่ท้ายสำรับบอกว่า ต้องเลือกและตัดสินใจ ไพ่ท้ายสำรับบอกเลยนะคะมันประกอบกันเห็นไหมมันต่อเนื่องกันว่าถ้าเราเลือกในทางสะอาดทางขาวทางดีมันก็นำมาซึ่งความสุขและความเจริญถ้าเราเลือกคือเนี่ยอยู่ที่การเลือกของเราไงไพ่สอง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 โอ้ย ไพ่สองดาบก็คือไพ่ที่ต้องเลือกและตัดสินใจตั้งสติให้ดีแล้วก็เลือกให้ถูกเท่านั้นเอง แค่นี้เลยนะง่ายๆเลยนะเลือกถูกดีเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนประมาณนี้นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID ครูเต้ย52มานะลูกนะโอเคนะชาวกองหนึ่งค่ะต่อไปดูกองสองกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะสวดมนต์ค่ะลูกแล้วก็มาตอบลูกดวงในไลน์อีกสัก10คนได้มั้งเนาะยังไม่ได้ดูครบเลยตอนนี้เขามีจ่อๆมา 7-8 คนแล้วอะเอาอีก10คนพอนะเดี๋ยวดึกนะเมื่อคืนก็เที่ยงคืนเลยเหนื่อยนะคะ ชาวกองสองชาวกองสองมาจ้า ใครเลือกกองที่สองตั้งจิตตั้งใจทำสมาธิดูนะคะกองสองแล้วแต่ไพ่จะบอกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะลูกนะชาวกองสองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่เต้ยนับถือขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่เพื่อนๆนับถือนะคะ ชาวกองสองไพ่อยากจะบอกอะไรชาวกองสองคะแล้วแต่ไพ่จะบอกมาเลยค่ะชาวกองที่สอง อะไรอ่ะ Hierophant เลยนะ ชาวกองที่สอง The Hierophant เป็นไพ่อะไรคะไพ่พระไพ่พลังแห่งจักรวาลไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่บุญบารมีนะคนไหนที่มีเทพเทวาคนไหนบูชาพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมพระศิวะ ใครบูชามหาเทพมหาเทวี ใครบูชาปู่เวสสุวรรณใครบูชาครูบาอาจารย์ชั้นสูงปู่ฤาษีได้นะคะพรหมชั้นพรหมอย่างเนี้ยได้ทุกองค์เลยปู่ฤาษีได้นี่แหละเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณนะชาวกองที่สองเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะให้รู้ตัวเอาไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ กองที่สองนะคะอ่ะมาดูใบต่อไปชาวกองที่สองแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกว่ามาใบต่อไป ว้าว9ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลเอาคนที่ทำนะคนที่ไหว้คนที่มีคนที่กราบคนที่ปฏิบัติต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่ขอพรเอาไว้นะคะแล้วก็ปฏิบัติท่านปรนนิบัติสวดมนต์อ้อนวอนหรือว่ากราบไหว้บูชาอะไรอย่างเนี้ย เขาจะนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมล่ะเก้าถ้วยใบนี้สวยไหมล่ะมีดอกบัวด้วยมีผีเสื้อด้วยมีถ้วยมีนกมีหัวใจ มีหัวใจนะเขาบอกว่าคนที่เป็นโสดไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่แม่ไม้พ่อไม้ด้วยเป็นไพ่คนโสดด้วยใครที่เป็นโสดจะเป็นยังไงคะอาจจะมีคนเข้ามาอาจจะไม่โสดนะชาวกองสองอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มให้เป็น10ถ้วยนะ มาดูสิใบต่อไปเขาจะว่ายังไงอีก แล้วแต่ไพ่อยากจะบอกชาวกองสองนะคะ Hanged Man The Hanged Man บอกว่ายังไงใบนี้ The Hanged Man บอกว่า Hanged Man ใบเนี้ย มันเป็น Hanged Man ที่สวยนะ มันเป็น Hanged Man ที่ประมาณว่า เรื่องอะไรที่คุณคิดอยู่ในใจหรืออธิษฐานจิตอยู่ ที่อยู่ในหัวเราและอธิษฐานอยู่ที่เรากำลังอธิษฐานเนี่ยกำลังจะประสบความสำเร็จไหมเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมเหมือนลอยกระทงเหมือนอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลเห็นไหมพลังแห่งท่านเนี่ยที่คุณกำลังตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานหมุนอยู่วนอยู่ที่หัวคุณเนี่ยส่งพลังจิตอยู่เนี่ยพนมมือเนี่ยตั้งใจเลยเนี่ยเหมือนภาวนาเนี่ยที่เอาออกจากหัวไม่ได้เนี่ยขออยู่เนี่ยกำลังจะมานะกำลังจะสำเร็จนะประมาณนี้นะชาวกองสองหนูขอเรื่องอะไรกันบ้างนะดูซิ ราชาถือดาบ ราชาถือดาบบอกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะได้เจอคนที่มาแสดงความชัดเจนกับเรา คนที่เป็นคนตรงๆเลยคนแสดงความชัดเจนเลยคนอีโก้สูงคนที่เหมือนกับว่ามีอีโก้มีมาดมีฟอร์มมีเก๊กอะไรอย่างเนี้ยจะเข้ามาหาเราจะเข้ามาในชีวิตเราประมาณนี้นะทำนองนี้นะชีวิตจะมีความชัดเจนมากขึ้นเราจะดูดี ใคร10 ดาบ เจ็บปวดรวดร้าวจะไม่มีแล้วนะ10 ดาบหมดแล้วนะต่อไปนี้ชีวิตใครที่ผ่านพ้นอุปสรรคเจ็บมามากโดนมาเยอะนู่นนี่นั่นสารพัดเรื่องเลยต่อไปจะหมดแล้วนะคุณได้10 ดาบแล้วว่าไม่มีแล้วไม่มีดาบที่11แล้วลูกดีใจได้เลยหมดปัญหาความยุ่งยากหมดความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วนับต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID ครูเต้ย52มานะคะ ไม่ได้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้คิววันนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าจะตอบเช้า10คิวกลางคืน10คิวพอให้เวลาเต้ยทำอย่างอื่นและพักผ่อนด้วยนะคะ มาดูใบต่อไปกันนะชาวกองสองแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกว่ายังไงอีกชาวกองที่สองขา นั่นไงอะ10ถ้วยมาจนได้อะตอนแรกเห็นไหมที่พูดรอบแรกบอกว่าใครได้9ถ้วยใครที่เป็นโสดเป็นม่ายใครที่ไม่มีคู่ คุณจะมีแล้วนะคุณจะมีแล้วนะจริงๆชีวิตคุณครอบครัวคุณจะพร้อมหน้าพร้อมตาเนื่องจากอะไรอ่ะบางคนขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ท่านกำลังเอามาให้คุณแล้วนะ กำลังปลุกเสกปั้นมาเลยแล้วก็จะส่งมาให้คุณแล้วประมาณนี้เลยนะคะชาวกองสองขานะคะคุณจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์คุณจะไม่ต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอีกแล้วคุณจะไม่ต้องเป็นโสดอีกแล้วนะคะกองสองลูกแม่ มาดูใบต่อไปกันลูกมา นี่ไงสี่ไม้ สี่ไม้ความมั่นคงในชีวิตไพ่แต่งงานมีโอกาสได้แต่งงานด้วยความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงชีวิตครอบครัวที่หลังตักต่อไปนี้ที่เคยเจอความเจ็บปวดรวดร้าวไปแล้วทำให้เราวิตกกังวลหมุนวนอยู่ตรงนี้ใครเคยขอพรใครปฏิบัติใครอะไรไว้ ความมั่นคงในชีวิตร่ำรวยสมบูรณ์มีกินมีใช้ แล้วบางคนมีโอกาสโดนสู่ขอมั่นหมายหรือแต่งงานหรือบางคนไม่ได้แต่งงานก็มาอยู่ด้วยกันเลยเป็นครอบครัวสามีภรรยากันอัตโนมัติไม่ต้องจัดพิธีรีตองอะไรมากผู้ใหญ่รับรู้เพียงพอเท่านั้นแหละเขาก็เรียกว่าแต่งงานแล้วมาเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วว่าจบแค่นี้เนาะ <laughs> ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะอย่าวิชาการนะคะ มาดูใบต่อไปกันนะคะชาวกองสองแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกจ้า บอกอะไรอีกคะสองไม้เท้าอะ วางแผนมีคนกำลังวางแผนหรือคุณกำลังวางแผนจะทำอะไรเหมือนชาวกองหนึ่งนะลงมือกระทำได้เลยนะคะคนที่กำลังวางแผนคิดอะไรอยู่ในหัวจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ลงมือทำถึงจะสำเร็จนะถ้าคุณวางแผนเอาไว้มันก็วางแผนอยู่อย่างนั้นแหละไม่สำเร็จสักทีหรอกถ้าไม่ลงมือทำอ่ะถูกไหมอ่ะโอเคค่ะ ไปใบต่อไปกันว่ามาแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกชาวกองสองนี่ไง ความเฉลิมฉลองความยินดี3ถ้วยอุ้ยมันคล้ายๆกองหนึ่งนะกองหนึ่งก็ได้3ถ้วยนะไพ่คนละสำรับนะเนี่ย ความเฉลิมฉลองความยินดีมีโอกาสแต่งงานนะเนี่ยไพ่กองสองเนี่ยมีโอกาสได้คู่นะมีเรื่องยินดีเข้ามานะคะชาวกองที่สองขาจริงๆจะโกหกได้ไงแล้วก็สับสับสับมาจับได้ก็อ่านให้ฟังประมาณนี้แหละเนาะสวยด้วยอะไพ่อะชอบมากเลยอะนะ มาดูใบต่อไปกันค่ะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยกองหนึ่งก็ได้ราชินีถือเหรียญนะถูกไหมอะ3ถ้วยก็ได้กองหนึ่งอะ9ถ้วยก็ได้มันคล้ายๆกันนะแต่เขาไม่มี10ดาบเขามี9ดาบกองที่หนึ่งเพียงแค่เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับแต่กองที่สองเนี่ยเจ็บมาโดนมาทุกรูปแบบแต่ต่อไปนี้จะดีแล้วราชินีถือ เหรียญค่ะราชินีถือเหรียญพูดผิดนะกองหนึ่งก็ได้ราชินีถือเหรียญกองสองก็ได้ราชินีถือเหรียญความมั่นคงในชีวิตนะความมั่นคงโชคลาภเงินทองความสมบูรณ์สวยราชินีถือเหรียญใบนี้ เนี่ยไม่เจ็บแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องเป็น10ดาบแล้วลูกหนูจะผ่านแล้วอ่ะเปิดให้อีก5ใบเนาะว่าอยู่ดีทำไมมืดได้อ่ะ ฮะเปิดให้อีก5ใบอีก5ใบว่ามาว่ายังไงคะอีก5ใบ เดี๋ยวลองขยับดูหน่อยสิ อีก5ใบอีก5ใบค่ะชาวกองสองว่ายังไงคะ The World The World The World ความอุดมสมบูรณ์พลังแห่งจักรวาลบางคนมีโอกาสมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นนะคะต่างภาษาต่างศาสนา The World นะคะเพราะขึ้นคู่กับ10ถ้วยแล้วก็ขึ้นคู่กับไพ่พระไพ่เทพนะคะทีนี้ เขาบอกว่าถ้าดูตรงนี้แล้วเป็นพลังแห่งจักรวาลนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ครอบครัวคุณจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์การติดต่อสื่อสารสื่อออนไลน์ต่างๆจะดังมาก อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยจะเจริญมากจะถูกมากจะถูกโฉลกมาก ทีนี้มาดู ใบต่อไปกันค่ะ ใบต่อไปแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกว่ายังไงอีกคะ Devil เห็นไหมล่ะ ได้คู่จริงๆนะไพ่กองสองเนี้ยได้คู่จริงๆไพ่ Devil มา Devil ขึ้นกับ4ไม้เอ้ยคือถูกแล้ว Devil 4ไม้แล้วก็9ถ้วยคุณไม่ต้องเป็นโสดแล้วคุณจะมีเนื้อคู่จบเลยคุณจะได้แต่งงานคุณจะมีสามีหรือภรรยาอย่างนี้เลยนะคะ กองที่สองนะคะกองที่สองหนูเตรียม ตัวหาฤกษ์หายามได้เลยลูกนะกองที่สองขาถ้าหนูไม่จัดงานหนูก็มาอยู่ด้วยกันโอเคผู้ใหญ่รับรู้จบ ไปใบต่อไปไว้ยังไงชาวกองสองแล้วแต่ไพ่อยากจะบอก อะไรอ่ะ เด็กถือเหรียญ บางคนได้คนอายุน้อยนะบางคนได้อายุน้อยกว่านะไพ่พลังงานเด็กขึ้นนะ บางคนได้แฟนเด็กนะคะจะบอกให้ต่างอายุกันนะคะประมาณนี้เนาะชาวกองสองขา ถ้าเราไม่เด็กกว่า เราก็แก่กว่าแต่อายุมันจะต่างกันประมาณนี้อุ้ย10เหรียญนะคุณ เห็นไหมอ่ะ10เหรียญก็ไพ่ครอบครัวนะไพ่ความรักได้นะ10เหรียญไพ่สมบูรณ์นะเห็นไหมใบเนี้ยไพ่10เหรียญใบเนี้ยเห็นไหมเหรียญก็เป็นรูปหัวใจมีดอกกุหลาบมีความอุดมสมบูรณ์ได้แต่งงานมีพ่อแม่ลูกเป็นบ้านที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยการเฉลิมฉลองเนี่ย จะได้จริงๆอ่ะชาวกองสองอ่ะมีโอกาสแต่งงานสูงมาก นะคะมีโอกาสแต่งงานสูงมากๆเลยชาวกองที่สองขาแล้วแต่ไพ่อยากจะบอกนะเอาใบสุดท้ายมาพร้อมได้ไพ่ท้ายสำรับนะใบสุดท้ายดึงมาค่ะ Wheel of Fortune ถึงเวลาของเราแล้วหลังที่อะไรโดน10ดาบมาแล้วเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บระบมทมทวยมาแล้ว ทีนี้ได้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาบอกว่าถึงเวลาของเราแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและมีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องเลยนะ Wheel of Fortune เนี่ย ทีนี้มาดูไพ่อะไรคะไพ่ท้ายสำรับเป็นราชาถือไม้การงานโดดเด่นค่ะบางคนได้ตำแหน่งตำแหน่งงานที่มีความมั่นคงมีความโดดเด่นบางคนได้การงานที่ดีการงานที่มีความมั่นคงในชีวิตการงานที่นำมาซึ่งความเจริญเป็น4ไม้เป็น10ถ้วยเป็น10เหรียญเนี่ยงานดีตำแหน่งดีเงินดีใครทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือบริษัทที่อยู่ในเมืองไทยแต่เป็นบริษัทของคนต่างชาติก็จะเจริญหรือบางคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็จะเจริญนะมีตำแหน่งนะหรือบางคนอาจจะได้คู่ชีวิตที่เป็นคนมีตำแหน่งการงานที่ดีอย่างนี้นะคะ จบโอเคนะคะชาวกองสองใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID ครูเต้ย52มานะคะเดี๋ยวเต้ยขอไปสวดมนต์ก่อนแล้วจะมาตอบดวงลูกลายส่วนตัวอีกค่ะโอเคนะบ๊ายบายอย่าลืมสวดมนต์กันนะคะสวัสดีค่ะกดติดตามให้ด้วย